ห้าอันดับดาราเด็กโตแล้วหล่อหน้าตาเกรดพรีเมียม อันดับที่ห้า ไมเคิล ศิรฉัตร นักแสดงที่มีผลงานสร้างชื่อตั้งแต่เด็กสำหรับหนุ่มคนนี้หลังแจ้งเกิดจากภาพยนตร์สยองขวัญเรื่องเด็กหอ กับบทบาทวิเชียร เด็กนักเรียนที่เสียชีวิตจากการจมน้ำ ก็กลับมาเปรี้ยงป้างสุดๆกับบทหมอกหนุ่มช่างภาพสุดติสท์ ในซีรีส์ฮอร์โมนวัยว้าวุ่น ซึ่งนับว่าคล้ายกับชีวิตจริงของเขามากทีเดียวเพราะหนุ่มไมเคิลก็ชื่นชอบการถ่ายภาพเหมือนกัน อันดับที่สี่ เฟรม ชวินโรจน์ จากล้อต๊อกเด็กชายตัดผมม้าเต๋อในภาพยนตร์คอมเมดี้บ้านฉันตลกไว้ก่อนพ่อสอนไว้ตอนนี้เขากลายเป็นหนุ่มหล่อหุ่นเฟิร์มวัย ยี่สิบเอ็ด ปีแล้วปัจจุบันเฟรมศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยนวัตกรรมสื่อสารสังคม มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒส่วนผลงานบันเทิงก็ยังมีให้ติดตามกันอยู่เรื่อยๆ ทั้งละครและซีรีส์ เป็นอีกหนึ่งดาราเด็กที่เติบโตอย่างมีคุณภาพจริงๆ อันดับที่สาม แน็กชาลี นักแสดงที่แจ้งเกิดเปรี้ยงป้างจากภาพยนตร์เรื่องแฟนฉันที่รับบทเป็นเจี๊ยบจนปัจจุบันนี้แน็กก็อายุ ยี่สิบหก ปีแล้วแถมหน้าตาก็หล่อเหลาเอาการถึงแม้ว่าจะมีช่วงหนึ่งที่เจ้าตัวปฏิเสธงานจนหายหน้าไปจากวงการพักหนึ่งแต่กระแสของตัวแน็กนั้นก็ไม่ลดน้อยลงเลยแม้แต่นิดเดียว อันดับที่สองอเล็ก เรนเดล นักแสดงหนุ่มเข้าสู่วงการบันเทิงตั้งแต่อายุ สี่ ปี โดยเขาได้ไปงานเวดดิ้งแฟร์และถูกจับให้เป็นลูกคู่บ่าวสาว มีคนมาถ่ายรูปเยอะมาก พร้อมทั้งติดต่อให้ไป test โฆษณา จากนั้นก็มีงานอื่นๆตามมา รวมถึงละคร โดยผลงานละครเรื่องแรกของเขาคือหัวใจและไกปืนในบทบาทเด็กชายชนายุทธจากนั้นนักแสดงหนุ่มก็มีผลงานละครต่อมาเรื่อยๆ อันดับที่หนึ่ง เก้า จิรายุ นักแสดงเด็กเจ้าบทบาทผีน้อยหรรษาจากละครเรื่องผีขี้เหงาแถมยังมีผลงานมากมายตั้งแต่ห้าขวบเรียกว่าเห็นกันตั้งแต่เล็กแต่น้อยจนใครๆก็พากันเรียกน้องเก้าจนติดปากแต่เขาไม่ใช่น้องเก้าอีกต่อไปแล้วเพราะตอนนี้หนุ่มเก้าอายุยี่สิบสี่ปีรูปหล่อหุ่นดีเข้าเขาพระเอกเป๊ะๆซึ่งเขาก็มีทั้งละครซีรีส์และภาพยนตร์มาให้เราติดตามกันตลอดในอนาคตหนุ่มคนนี้จะมีผลงานอะไรมาให้ชมกันอีกต้องคอยดูกัน สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ